เดี๋ยวเราก็มาต่อใบงานนะคะ ใบงานที่คุณครูจะให้ทำหน้าแรกก็จะเป็นใบความรู้เกี่ยวกับด้านอารมณ์ที่เราอ่านกันไปเมื่อกี้ ที่หนูดู YouTube ไปเมื่อกี้เนี่ยจะมีบางคำที่เรายังไม่เรียนแต่คุณครูอยากให้หนูรู้ไว้นะคะ ว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะ ถ้านักเรียนสนใจต่อนักเรียนก็ไปดูใน YouTube ได้นะลูกนะคะ ต่อไปนะคะใบงานใบแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นการเติมอารมณ์ของรูปหน้าคนเนี่ยนะคะ ว่าเป็นไงวันนี้ฉันมีอารมณ์อะไร How are you feeling วันนี้คุณมีอารมณ์เป็นยังไงมั่งในรูปภาพนี้นะคะ เนี่ยดีใจเสียใจคุณครูจะมีคำให้นะคะ มีคำหนูก็เอาคำเนี่ยมาเติมลงในช่องว่างนะคะ ต่อไปหน้าที่สองหน้าที่สองนี่ก็เขาก็มีคำให้อีกเหมือนกันนะคะ มีคำอารมณ์นะคะ อารมณ์นะคะ มีอารมณ์ อารมณ์โกรธอารมณ์ดีใจนะคะ angry happy afraid hot cold นะคะ sad นะคะ sick นะคะ เอาคำพวกนี้มาเติม ดูซิว่าในรูปภาพแต่ละภาพเนี่ยเขาทำหน้าตาเป็นยังไงนะคะ หนูก็เอาคำนี้ไปเติมลงในช่องว่างนะคะ ใบงานของเราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย